หน้างานนะคะตอนนี้เก้าอี้มีเยอะมาก
พร้อมกับท่านรองวินัยศรีเมือง
แม่แม่เติมพลังแล้วค่ะ
นั่นก็หมายความว่ามีทั้งปัญญามีทั้งสมบัติ
พอซื้ออาหาร
คุณคน
และก็มีทั้งวินัย
มาเลี้ยงเลยนะคะ
นักพัฒนา
เรียกคนกินทั่วเลย
นี่
ของเทศบาลเรา
ไม่มีใครกินน้อยใจเปล่า
นะครับ
นะครับ
น้อยใจน้อยใจ
กลุ่มก้าวหน้า 2,000สุดยอด
มาหนีบเลยเยอะแยะ
พอบอกน้อยใจแล้ว
นะครับ
น้อยใจนะเนี่ยเรียกเขาไม่กินเนี่ย
เลี้ยงแล้วไม่มีคนมา
แล้วก็
งอน
เชิญค่ะ เชิญ
มาตรงนี้เลย
กินเลยไม่ใช่ของเราหรอก
ในเรื่องของเวทีกลางเนี่ย นะเป็นไอเดีย
บอกกินเลยไม่ใช่
ไม่เบียด
ของ
ของเรา
ไม่เบียด
ท่านนายก
หรอก
นี่ไง
ตุ้ย นะครับ
ขยับมาเยอะแยะ
ให้ดูหน้างานนะคะ
รองรับมาได้
แม่ทานด้วยกันค่ะ
18 ปีแล้ว
นี่แม่เฮียงมา
นะครับ
เพราะแม่ต้อง
แล้ว
นะจากการบริหารงาน
ทานเพราะแม่ไม่ทานหนูก็เขินนี่
นะในเรื่องของ เมนูนำแสดง นะครับรังสรรค์มาคิดค้นมาโดยเฉพาะคอนเซ็ปต์ของปีนี้
บริเวณรอบๆนะคะ
จากที่ราบสูงลงสู่สายพาน ก็เป็นไอเดียของท่านนายก
ไม่แน่ดอกปีหน้าเขาอาจจะจับกะเหรี่ยงชักลอกลอยมาสักอากาศก็ได้
อันนี้ปลาไม่แกจะราดไหมไม่ราดค่ะไม่ราดเนาะ ใครจะกินตัก
ไม่ใช่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์จะได้ชักลอก
เอาเนาะ
ทำเป็นเรียนแบบระเบียบวาทศิลป์ก็ได้
วันนี้เรากินดีอยู่ดีไม่
อันนี้ตัก
ถาม
ได้
นะครับ
มาสเตอร์ดู
พอ
ฮะ
นะสมัยก่อนเนี่ยนักร้อง
ไม่ได้นั่งที่ถนนใช่ไหม
ฮะ
ต่างๆเนี่ยเขาจะใช้
วันนี้มีเก้าอี้นั่ง
ใช่วันนี้ไม่
วันนี้
อะไร
ได้นั่งพื้น
ไฮโซหน่อยค่ะ
อันนี้คือน้ำปลาราด
เนี่ยขึ้นมาจากกลางเวทีเลย
คราวที่แล้วเรานั่งกันที่พื้นเลยค่ะ
นะมันจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อใช่
แล้วพอบอกร้อน
นะครับ
อ๋อนักร้องพี่ก๊อตจักรพันธ์
หลังมาก
นี่
พอไม่
โอ้ร้อนหลัง
สมัยก่อนก็จะต้องเป็นอย่างนั้น
ได้นั่งไงพอ
อันนั้นร้อนหลังจริง
เราใช้
บอกร้อนหลังค่ะเรานั่งกันที่ปูนอย่างนี้เลย
นอนกลางดินกินกลางทราย
ไฮดรอลิก
วันนี้เรามีเก้าอี้นะคะ
ยกขึ้นมา
มา
มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้แม่กำลังเติมพลังค่ะ
ไม่แน่เราก็อาจปีหน้าอาจจะมี
เติมพลัง
อาจจะมีใช่ไหม
นะครับนะอะไรที่แพลนในการแสดงมากมาย
อ๋อคุก
ครับตอนนี้เราก็พูดเนี่ยรอเวทีกลาง
วันนี้มาในทีมสีชมพูค่ะ
นะครับเวที
มา
ด้านโน้นก็มีอีกโต๊ะหนึ่งนะคะ
กลางเขา จะเริ่มการแสดงเราก็จะยุติส่งเสียง
มะปางนั่งทางโน้น เพราะว่ามะปางบอกมุมนั้นเลยอันจะถ่ายรูปหล่อ
นะช่วงนี้นะครับนะก็ประชาสัมพันธ์ไป
มาปางก็จะชิน
อย่างต่อเนื่องนะครับหนูๆน้องๆ
กินแก้มซ้ายอัน
นี่มะปางอยู่นี่ค่ะมะปางอยู่นี่
นะปู่ย่าตายายที่เข้ามาก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาจนถึงหน้ากองอำนวยการเนี่ยหน้าเวทีเนี่ย
พี่มนต์อยู่นี่ค่ะ บริเวณงานนะคะ
เฮ้ยเราลืมมาทิชชู่มาเนาะ
นะเลือกสรรเมนู
ทิชชู่แห้งอ่ะ
นะครับ
นี่
เนี่ยมีตั้งแต่5 บาท 10
ครับ
มีอาหารเยอะเลยค่ะมีแมงกะพรุนด้วยนะ
บาท 20บาท 30 บาท50 บาท
มีทุกอย่างเลยอ่ะ
และโดยเฉพาะอำเภอด่านช้างของเราเนี่ย
แมงกะพรุน แมงกะพรุนหลากสีกิน
ครับ
นะบางท่านถามบอกว่า
ได้ไหม
ไม่ได้
เอ๊ะ
ที่ตราดไม่
แล้วคุณหลัก
มาในงานนี้สังเกตหลายๆคน
ได้นะ มีแมงกะพรุนขายค่ะ
ว่า
เขาใส่เสื้อ
แต่ไม่ใช่หลากสี
ด่านช้าง50 ปี
เขาบอกแมงกะพรุนหลากสีกินไม่
นี่
ถามว่าสีสันมากมายในสารพัดสีเลยครบ7
ได้ค่ะ
สี 7 วัน
กึ่งศตวรรษ
เอาที่ไหน
มี
ทำ
นะครับ
ยำด้วย
ที่ไหนสั่งที่ไหน
ที่ว่าการอำเภอ
ตอนนี้มีคนมานั่งคอยแล้วค่ะ
ติดต่อที่อำเภอของเราได้เลย
ตอนนี้ความ
ก็คอยและอั้น
นะ
จริงแล้วเนี่ยนะเขาจะมีจำหน่ายหน้างาน
แม่ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย เดินทางประมาณกี่ชั่วโมงขับมอเตอร์ไซค์
แต่ว่าผลิตไม่ทัน
150 บาท
ชั่วโมงหนึ่ง
อยู่ตรงไหนอะนะ
160 บาทตัวเดียว
นะ 50
แต่ถ้า2ตัว 300
แม่เขาขับมอเตอร์ไซค์
ทางไปบ้านไร่
เห็นเขาบอกว่า
มาเอง
ทางไปบ้านไร่
หลังๆนี่ลดราคาอยู่
อยู่ทางไปบ้านไร่เขื่อนลำตะ
อ๋อ
นะครับ
นะครับถ้าใครอยากได้เสื้อ
เพิง แล้วใครขับสองคนนี้ใครขับ
หนึ่งศตวรรษ
นะครับ
คนนี้ขับ
หรือ 50 ปีของด่านช้าง
คนนี้ซ้อน
ปลูกทุเรียนหรือเปล่า
ครบ 7 สีเลยล่ะ
เพราะวันไรเขาทุเรียนบ้านไร่อร่อยมากเลยนะ
ครบเจ็ด นี่มี 8 สี
ว่าไงจ๊ะ
ยังไม่ถึง
มีสีเทาด้วย
วันนั้นโทรมาเช็คแล้วเขาบอกออกพร้อมๆกับ
ฮะ อ๋อเดี๋ยวให้มืดก่อนเดี๋ยวจะรีบเปิดไปไหนแล้วตาไม่เห็นนึกอะไร
ที่ภาคตะวันออก เรานึกว่าเขาออกก่อน
ตอนนี้ฟ้ากำลังจะสวย
โอ้โห
เจ้าของเครื่อง
แล้วค่ะ
แล้วสตรอเบอรี่ล่ะคะ
เสียง นะรีบให้เปิดสปอตไลท์
นะครับ มโนแสงสีเสียง เนี่ยดังไปถึงนู่น
ไม่
เขาบอกอุทัย
เลยน้องเต
ได้
มีสตรอ
ต้าเนี่ย
ทำที่บรรลัย
เบอรี่วันนั้นครูเกดไปบ้านตาด
ผมจะใส่
นิดเดียว
ภูป่าตาดก็มีสตรอเบอรี่
นะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะ
ป่าตาดที่อุทัย
อย่าลืมเข้าไปบอกเจ้าหน้าที่เขาได้เลยว่าจะดักได้เสื้อแต่เขายังไม่มีจำหน่ายเขาบอกว่า
ต้อง
มี
แม่
สั่งไว้
ต้องวัดไซส์
กินยำวุ้นเส้นแม่กินเผ็ดไม่ได้
ต้องจอง
วัดไซส์ด้วย
นะคะ
สั่งไม่เผ็ด
แล้วก็สั่งก็ดี
ไม่เผ็ดใช่ไหม
แต่แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละได้เลย
เติมพลังค่ะ
สั่งที่ว่าการอำเภอด่านช้างได้เลยนะครับ
วันนี้เรามาปาร์ตี้นอกสถานที่ค่ะ
จะสั่งแบบครบ7 สี 8 สี
มาปาร์ตี้นอกสถานที่
นะครับสีที่ 8นี่คือสีเทา
ครับ
เนี่ยสีเทา
ล่าสุดมีสีน้ำเงินม่วงมาแล้ว
มีมาแล้ว
สวยเลยละ
อ๋อ
น้ำเงินออกม่วงสวย
ใครชอบสี
มองดูหน้าตัวเองค่ะ
มาก
ไหนสั่งสีนั้น
ว้าวว้าว
นะฮะ
นะสั่งได้7 สี 8 สีเลย
ไม่ได้เลยยำวุ้นเส้น
เหมือนคอนเสิร์ต